สวัสดีค่ะมาติดตามข่าวดีๆกับบุญ News ในช่วงนี้ค่ะช่วงนี้นะคะเราจะไปรับชมภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญในโซนทวีปยุโรปค่ะไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายปารีสประเทศฝรั่งเศสได้จัดกิจกรรมงานบุญต้นเดือนมีนาคมภายในงานนะคะมีทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมงานบุญเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาเหล่าคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญที่อาศัยอยู่ในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสได้เดินทางมาร่วมสั่งสมบุญในช่วงต้นเดือนมีนาคมโดยภายในงานได้จัดให้มีพิธีตักบาตรอาหารแห้งปฏิบัติธรรมและบูชาข้าวพระนอกจากนี้ยังมีพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะพระภิกษุสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับอีกแล้วด้วยแม้จะอยู่ในต่างแดนแต่ก็มีหัวใจรักพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยมอีกทั้งยังให้การสนับสนุนและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยดีเสมอมาค่ะ ไปกันต่อที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะได้จัดปฏิบัติธรรมซึ่งพระอาจารย์ได้เมตตาไปเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ชาวไทยและชาวท้องถิ่นที่ร้านอาหารสุโขทัยด้วยค่ะ เมื่อเร็วๆนี้คณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายลอนดอนนำโดยพระมหาสุริยันอมโรรับกิจนิมนต์ณร้านอาหารสุโขทัยโดยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้ร่วมกันถวายภัตตาหารอันประณีตแด่คณะพระภิกษุสงฆ์นอกจากนี้ยังมีการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรมซึ่งภาพเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนไทยที่รักในการสั่งสมบุญแม้จะอยู่ในต่างประเทศแต่ก็ยังทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนได้อย่างดีเยี่ยมและครั้งนี้ยังได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติมาร่วมประกอบพิธีกรรมด้วยค่ะ ปิดท้ายภาพบรรยากาศงานบุญในช่วงนี้กันที่วัดพระธรรมกายอิตาลีประเทศอิตาลีนะคะได้จัดกิจกรรมสวดมนต์และปฏิบัติธรรมค่ะ วันนี้เราได้เห็นภาพอันงดงามที่ชาวไทยและชาวท้องถิ่นในประเทศอิตาลีพร้อมด้วยชาวศรีลังกาที่รักในพระพุทธศาสนามาร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเจริญสมาธิภาวนาพร้อมทั้งตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะพระภิกษุสงฆ์แม้บางท่านไม่สามารถท่องบทสวดมนต์แต่ก็พนมมือนำใจคล้อยไปตามเสียงสวดมนต์ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งถวายกำลังใจให้แก่หลวงพ่อธรรมชโยและคณะพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิการวมถึงชาวพุทธที่ออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวดีๆที่เรานำมาฝากค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วสามารถติดตามบุญ News ได้อีกครั้งในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ